เริ่มเรื่องฉันกาแฟเลยนะครับ อย่างเมื่อเช้าที่ได้คุยกัน ผมจำได้ว่า น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นอยู่วัดเขาสนามใจ อยู่สำนักวิวัตตะ
ครับ ครับ
อยู่ห้องเบอร์แปด นะฮะ เสร็จแล้วตอนบ่ายๆนะ ปกติเขาจะส่งน้ำปานะเป็นซองนะ
ครับ
เสร็จแล้ววันนั้นไม่มี นะ ผมก็คิดว่าจะขึ้นไปข้างบน ไปหาน้ำปานะ
บนยอดเขาครับอาจารย์
บนบนเขานั่นแหละแต่ว่าไม่มีน้ำปานะข้างบนก็มีแต่กาแฟ นะ เสร็จแล้วผมก็ยังสงสัยเรื่อง ใน พระสูตรสูตรหนึ่งที่ ที่ที่เกี่ยวกับเปตวัตถุแล้วก็พระไตรปิฎกมันก็มีตู้อยู่ตรงนั้น ตอนนั้นตรงนั้นมันมีศาลาปัญญานันทะอยู่นะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นแล้วสร้างไปอย่างอื่นเสร็จแล้วก็ไปเอาพระไตรปิฎกมาอ่านเปตวัตถุอ่านไปจบเรื่องแล้วก็มาต้มน้ำอยู่นั่นแหละ แล้วก็เอาน้ำเดือดพอดีก็มาชงกาแฟ
ครับ
ปรากฏว่าฉันกาแฟหมดแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็เพิ่งจะ กลับมาเดินกลับลงจากเขามาจะมาห้องเบอร์แปดแล้ว ออกจากตรงนั้นมาแล้วจึงมารู้สึกตัวในรูปที่เดินได้ โอ้กาแฟตรงนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรสชาติเป็นยังไงก็ไม่รู้ละ ต่อมาวันต่อมาเขาก็ไม่ส่งน้ำปานะอีก ผมก็เลยคิดว่าก็ขึ้นไปบนเขานั่นแหละไปหากาแฟ น้ำปานะก็ไม่มีอยู่แล้วมีแต่กาแฟ เสร็จแล้วก็ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกแล้ววันที่สองนี่ ก็ต้มน้ำพอน้ำเดือดแล้วก็ชงกาแฟ พอชงกาแฟเสร็จแล้วก็ฉันกาแฟ นะอย่างที่อาจารย์มหานพรฉันเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วก็รู้สึกมันรู้รสชาติของกาแฟ นะฮะกาแฟล้วนๆเป็นไงฮะรสชาติมันก็ขม แต่มันมีอีกรสชาติหนึ่งเป็นรสชาติของความรู้สึกตัวนะฮะ ที่เป็นความรู้สึกที่มารู้กำลังฉันกาแฟ นะมันจึงต่างกันว่าโอ้ที่เรา รู้สึก รสชาติของกาแฟก็อย่างหนึ่ง รู้สึกตัวรสชาติของความรู้สึกตัวก็อีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยมันเป็นคนละอย่างกัน จึงทำให้รู้ว่าอ๋อรสชาติของกาแฟก็ขมนะถ้าใส่พวก คอฟฟี่เมทใส่ อย่างอื่นมันก็มันจะมีรส อย่างอื่นเข้ามาใช่ไหม แต่ทีนี้ในเวลาวิกาลอย่างเงี้ยมันก็ได้แต่กาแฟ
ครับ
นะไม่ได้ใส่คอฟฟี่เมทไม่ได้ใส่อย่างอื่นเข้ามาน้ำตาลก็ไม่มีครับ กาแฟล้วนๆนะก็เป็นยาด้วย แล้วก็มาได้ความรู้สึกว่าอ๋อฉันกาแฟที่มันมีรสชาติอยู่สองอย่าง รสชาติของการฉันกาแฟก็อย่างหนึ่งรสชาติของความรู้สึก ที่รู้ว่าฉันกาแฟก็อีกอย่างหนึ่ง เนี่ย ย้อนกลับมาถึงอาจารย์มหานพรเมื่อกี้ฉันกาแฟไป แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ มารู้ที่กำลังฉันไหม อย่างเงี้ย
มันก็ ดูเหมือนว่ามันก็จะไปรู้แต่ร้อนๆนะครับอาจารย์
แล้วรสชาติเป็นยังไงขมๆ อืม
ผมฉันกาแฟโดยปกติผมก็จะ ใส่น้ำร้อนใส่แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆความขมความอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือน
อ๋อเลยไม่ อ๋อเลยไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกว่าขม
ไม่ไม่เหมือนว่ามันจะเหมือนกับ เอ่อเป็นกาแฟเพียวๆอะไรแบบที่เขา
เออ เออ ใช่ถ้าถ้าเอ่อ
ฉันในทั่วทั่วไปนะ
ถ้าคอกาแฟเขาจะเอาแบบเพียว
จนมีบางคนบอกว่าผมฉันกาแฟมันจะฉันนะมันจะรู้รสกาแฟยังไงใส่น้ำไปเต็มแก้วขนาดนี้
ๆ
<laughs> ผมก็บอกไม่รู้ผมก็ฉันอย่างนี้มาตลอดฉันมันก็
<laughs> เออ
ตลอดของมัน
ใช่แต่บางคนที่คอกาแฟอะเขาจะใส่น้ำนิดหน่อยนะ
ครับ
คอกาแฟเขาเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใส่เยอะๆโอ้เขาบอกว่าบรรเพศน้ำท่วมทุ่ง
ครับ
<laughs> ไม่ได้รสกาแฟหรอกนะ
ครับเขาบอกว่าไม่ได้รสกาแฟผมก็
อืม
ก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ฉัน รู้ว่ารสกาแฟมันเป็นยังไง
อ่า
ผมก็ไม่รู้ผมแยกไม่ออกหรอกว่ากาแฟเจ้านี้ ยี่ห้อนี้ มันมีรสชาติแบบโน้นแบบนี้ผมไม่เคยแยกแยะได้ว่ามันต่างกันยังไงแต่ผมรู้แต่ว่าฉันไปแล้วเนี่ยเออมันจะมีกำลัง
อ่า อ่า อืม
อ่าไม่ง่วงแล้วก็รู้สึก
อืม
เอ่อกระปี้กระเป๋า
อ่า
อะไรแบบนี้ร่างกายมันดูเหมือนว่ามันมีการกระตุ้นขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
อ่า แล้วรู้สึกว่ามันเป็นยาไหม
ก็รู้แต่แค่ ความรู้สึกมันก็จะใส่ใจว่ามันเป็นเป็นลักษณะแบบนั้นแหละครับอาจารย์
อ่า มันเป็นยา
ครับ
เดี๋ยวผมจะย้อนไปถึง พระรูปหนึ่ง พระอาจารย์สมหมาย
ครับ ครับ
ท่านฉันกาแฟเป็นประจำกาแฟล้วนๆบ้างกาแฟที่ผสม
ครับ
อย่างอื่นบ้างผมก็ถามทำไมต้องฉันกาแฟล่ะ ท่านบอกท่านเป็นโรคไมเกรน ท่านบอกมันแก้โรคไมเกรนได้ นะ
ครับ
เนี่ยไอ้ไอ้กาแฟเนี่ย บางทีท่านก็ฉันล้วนๆเพียวๆอย่างนี้แหละ แต่บางทีไม่มีอย่างนี้ก็เอาแบบกาแฟที่เขาผสมอะไรมานั่นแหละนะก็ฉันแต่ฉันเป็นยา
อืม ครับ
ท่านบอกว่าแก้โรคไมเกรนได้นะ เออยามันต้องมีรักษาโรคอะไรสักอย่างได้ แต่ของของท่านอาจารย์อนุพรฉัน แล้วมันรู้สึกกระปี้กระเป๋า
มันไม่ค่อยง่วงครับ
เออพูดถึงวันก่อน ต้นเดือนที่แล้วที่มหาสัมพันธ์มา ท่านก็ง่วงนอนมานะเดินทางมาทั้งคืนอ่ะมาถึงนี่ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าได้มั้ง
ครับ
เสร็จแล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวขอกาแฟหน่อยนะแก้ง่วง ตั้งแต่ก็ท่านฉันไปสักสองช้อนได้มั้งสักพักหนึ่งอ่ะโอ้ท่านบอกว่าหายง่วงเลย
ครับ
มันแก้แล้วท่านก็มาทำความสะอาดอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะ
ครับ
นั่นนั่นนั่นท่านบอกว่าเออกาแฟมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
ครับ
หายง่วงเลยแล้วก็ทำงานอะไรต่อแล้วก็ไปนู่น เรื่อง
งานกฐินนะครับ
กฐินอะไรต่างๆจน ท่านสวดให้ผ้ากฐินอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ไม่รู้สึกว่าท่านง่วงอะนะ นะท่านก็ไปท่านได้คล่องตัวนะนะลักษณะนั้น อันนี้ก็แล้วแต่อัธยาศัยของแต่ละคนนะ อ่าตอนนี้เรื่องกาแฟก็จบนะ ต่อมาเรื่องความรู้สึกตัว นะที่เมื่อเช้าผมถามท่านอาจารย์มหานพรนะ ที่เขารู้ไปนู่นไปนี่ได้ เห็นจิตที่เขาไปนู่นไปนี่ได้ไหมตั้งแต่เช้าที่คุยกันนะ
มันจะเป็นอย่างนี้สำหรับของผมมันจะเป็นลักษณะว่า มัน ไม่ต้องกังวลอะไร จะทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับมัน มันจะขาดความกังวล น้อยลงครับอาจารย์ไม่เป็นภาระ
อ่า
เอ่อ ผมรู้สึกว่าผมอยู่แล้วมันมันเป็นปกติชีวิต ว่า มันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็มันโยนิโสมนสิการอะไรก็รู้สึกง่าย
อ๋อ
อย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
อืม
มันเข้าใจเรื่องราวต่างๆอะไรมันเหมือนกับเข้าใจว่าเออเรื่องราวมันจะคงเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้
อ่า
ก็ชวนให้ เอ่อประพฤติพรหมจรรย์ ได้สะดวกถึงแม้ว่าจะ ถูกกิเลสครอบงำอยู่บ้าง กิเลสปเรตามี ถูกกิเลสครอบงำย่ำยีอยู่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่เป็นภาระ
อืม
อะไร มันเหมือนกับว่า จะบอกว่าไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวเลยก็ไม่ไม่เชิงจะบอกว่า หลงไปกับอารมณ์เรื่องราวอะไรต่างๆทั้งหมดมันก็ไม่ใช่แต่มันก็มีการศึกษามีการรู้เนื้อรู้ตัว
อ่า
แตกต่างกันตรงที่ว่าเราจะรู้ได้ไงก็รู้ตรงที่มันไอ้ที่ไม่รู้นั่นแหละกับรู้นั่นแหละมันทำให้เรา
อ่า
เห็นอาการที่มันแตกต่างกัน
ใช่ใช่มันจะมีสองอย่าง
ใจที่มันฟุ้งไปก็อาการอย่างใจที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ อาการที่ฟุ้งมันก็หยุดไปเฉพาะเฉพาะหน้ามันก็ก็รู้มาเฉพาะเฉพาะหน้าแบบนั้น
อ่าใช่ ถ้าจะว่าไปแล้วไอ้ตอนที่เขาฟุ้งอ่ะมันเป็นเรื่องของบัญญัติเรื่องราวต่างๆวิตกวิจารณ์เขาทำงานเขาอยู่
ครับ ครับ ครับ
แต่พอเวลาที่มารู้เนื้อรู้ตัว หรือมีความรู้สึกตัวนะบัญญัติเขาก็หยุดไหล
ครับ
นะ ถ้าจะว่าไปแล้วก็เหมือนเราดูหนังใบ้
ครับ
นะ
บางทีมันก็ดูเหมือนว่าเราเห็นใจที่มันกำลังฟุ้งคิดนึก
อ่า
เรื่องราวต่างๆอะไรอย่างมันดูเหมือนเหมือนมันมันเหมือนกับ ใจที่มันดิ้นอยู่คิดคิดอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพระอาจารย์
อ่ามันมีการเคลื่อนไหว
ครับ
เปลี่ยนแปลงคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
หรือฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ได้เห็นด้วยตาแต่มันรู้สึกรู้ว่าใจมันมีเป็นแบบนั้นได้
อ่ารู้ทางใจไง ตัวมโนวิญญาณเป็นตัวรู้
ครับ
นะความรู้สึกตัวแบบเนี้ยนะเขาก็จะไปไปมามารู้บ้างไม่รู้บ้าง
ครับ
รู้บัญญัติบ้างรู้ปรมัตถ์บ้าง
ครับ
คิดนึกปรุงแต่งบ้างไม่ต้องคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็รู้สึกตัวบ้าง
บางทีบางครั้ง เอ่อการปฏิบัติ ดูเหมือนเมื่อก่อนจะปูปูปลาปลามั่วไปหมดบางทีจะไม่ใช่ปูใช่ปลาเลยมั่วด้วยซ้ำไป
เออ
ก็ดูว่าการประพฤติปฏิบัติมาไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีผลก็ ไม่ไร้ผลแท้ทีเดียวสิ่งที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่ากล่าวสั่งสอนเกี่ยวกับการใส่ใจอยู่ในส่วนมนสิการและก็บอก
อ่า
เอ่อถึงเหตุผลของการปฏิบัติวิธีใส่ใจอะไรยังไงบางทีบางครั้งในขณะที่ฟังอาจจะไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจเลยแต่ข้อมูลดิบเหล่านั้นมันก็เป็นข้อมูลที่ ทำให้เราเข้าใจในช่วงหลังๆมาบางที
อ๋อ
ปีนั้นสองปีนั้นอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำไปบางทีมันต้องอาศัยเวลาเป็นสิบปีหรือหลายๆปีต่อมาอ๋อ
อ๋อ
เมื่อมารู้มาเห็นมันก็ถึงเห็นว่าเอาคำพูดของ
อ่า
ครูบาอาจารย์ ที่พระอาจารย์ว่าไว้โยมว่าอาจารย์ปณีว่าไว้โอ้มันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
อ๋อ อืม
และบางทีบางครั้งเรียนศึกษาปริยัติมันก็สามารถ เชื่อมโยงจากปาฐานี้ไปถึงปาฐานี้ด้วยอาการเป็นแบบนี้ปาฐานี้ท่านพูดถึงลักษณะการมนสิการใจเบื้องต้นแบบไหน
อืม
แต่เบื้องปลายเราอาจจะไม่รู้แต่เรารู้ว่าเบื้องต้นมันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน
อ่า
การใส่ใจมนสิการเป็นแบบนี้แน่นอนที่ท่านบอกว่ามีการปรารภความเพียรมี
ใช่ใช่
การใส่ใจและมีเป็นมัชฌิมาปฏิปทาอะไรยังไงเนี่ย
อืม
การใส่ใจมนสิการมันดูเหมือนมันจะ เข้าใจในทำนองนี้แต่คนอื่นจะอาจจะไม่เข้าใจเหมือนเราแต่เรา
อ่า
อาจจะเข้าใจลักษณะนี้
ที่อาจารย์ปานีบอกว่าฟังเข้าใจแล้วนำมาใช้ถูกอ่ะ
ครับ ครับ
แต่เท่าที่ฟังอาจารย์มหานพรพูดแล้วฝ่าจะเข้าใจเนี่ยมันต้องใช้เวลานานเก็บข้อมูลไว้นานอย่างเงี้ย
มันมันมันไม่ใช่มันทะบุคคลแล้วผมมัน ไม่รู้อะไรบุคคลเลยครับ
<laughs> บางทีต้องอาศัยมา เจอกับประสบการณ์จริง
ตอนแรกเราปฏิบัติเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนมีปัญญาแล้วเราเราเข้าใจว่าเราไอ้เรื่องแบบนี้ไม่น่ายาก
อ๋อ
ฟังดูไม่น่ายาก
อืม
แต่ละเมื่อมาศึกษาปฏิบัติจริงๆแล้ว ประสบการณ์บ่งบอกโอ้โหเรานี่ห่างไกล
อืม
จากพระอริยเจ้าจริงๆนะ
อ่า
ห่างไกลมากเลยทีเดียวรู้ได้เลยว่ากำลังบารมีเนี่ย ที่ท่านบอกว่าเออคงนี้สั่งสมมาแสนกับคงนี้สั่งสมมาเท่านี้เท่านี้แล้วมีการเรียนรู้ได้ช้าได้เร็วเนี่ยโอ้ของเราเนี่ยห่างไกลมาก
อืม
แค่ฟังเรื่องแค่นี้ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่เข้าใจ
อ๋อ มันเป็นคล้ายๆกับเรียกว่า จะว่าเป็น เหตุปัจจัยหรือการสั่งสมบารมี
ครับ
นะฮะ เหตุปัจจัยบางอย่างบางทีมันยังมันยังไม่พร้อมอ่ะเหตุปัจจัยมันยังไม่พร้อมสั่งสมบารมีมันก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วต่อมาบารมีตัวเนี้ยมันได้ยินได้ฟังบ่อยประพฤติปฏิบัติบ่อย มันก็เริ่มจะเพิ่มมากขึ้น รู้ได้บ่อยขึ้นรู้ได้เร็วขึ้น
ครับ
แต่พอเวลามันเข้าใจแล้วนี่ดิ มันอีกระดับหนึ่งนะ
ครับ
มันพอมันเข้าใจแล้วเนี่ยมันสามารถรู้ได้เร็วรู้ได้ไวฝ่าคนที่เข้าใจเร็วเข้าใจทีแรกๆเลยนะอาจจะรู้เร็วกว่า เพราะว่ามันมีข้อมูลที่
ครับ
เข้ามาพร้อมแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถต่อยอดได้เลย ใช่ไหมฮะ อย่างที่ผมถามเรื่องความรู้สึกตัวอย่างเงี้ยนะฮะ มันอาจจะได้ยินได้ได้ฟังตัวนี้มาแต่ความรู้สึกตัวจริงๆอ่ะคือความเพียรสติสัมปชัญญะตรงเนี้ย
ครับ
มันมีมาพร้อมไหมหรือว่ามีแค่ความเพียรกับสติอย่างเนี้ย แล้วต่อมามันได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปเจออ๋อมันมีแค่ความเพียรกับสติแต่ความรู้สึกตัว ที่ปัญญาที่จะมารู้รูปรู้นามเนี่ยมันยังไม่มีก็ได้ แต่ต่อมามันเริ่มมีมาพร้อม ความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยได้จากการได้ยินได้ฟังมาก่อนข้อมูลตรงเนี้ยแล้วก็ประสบการณ์ตรง เรื่องการปฏิบัติแล้วก็ไปเห็นความรู้สึกความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวตรงเนี้ยเกิดบ่อย แล้วต่อไปเขาจะคุ้นเคย คุ้นเคยกับไอ้ความรู้สึกตัวตัวเนี้ยบ่อยๆแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ เรียกว่าสังเกต เรียกว่าปาริหาริกปัญญาตัวเนี้ยเขาเป็นตัวบริหารงาน เขาจะพัฒนาเร็วขึ้นนะ เช่นผมถามว่าเวลาที่คิดจะไปอ่ะรู้บ้างไหมเนี่ยเนี่ยต้องมีมีตัวปาริหาริกปัญญาตัวเนี้ยฮะ ส่วนความรู้สึกตัวเนี่ยมีหรือไม่มี ก็อาศัยปาริหาริกปัญญาหรืออาศัยการสังเกตนี่แหละฮะ
ครับ จริงๆเมื่อก่อนครูบาอาจารย์อาจจะถามว่า เอ่อ เรียกว่าอะไร มี เขารู้อารมณ์เวลารู้อารมณ์เนี่ยมีสติอย่างเดียวใช่ไหมมีสัมมีรู้เนื้อรู้ตัวบ้างไหมมีสัมปชัญญะบ้างไหมอะไร ตอนนั้นอาจจะ ดูเหมือนมันจะแยกแยะอะไรยากครับอาจารย์
อืม
ว่าไอ้นี่คือเรียกว่า รู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่าบางทีบางครั้งมันมันคุมคุมเครือเครือเหมือนเหมือนก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีสติทีเดียวแหละแต่มันก็มีแต่การเราไม่เห็นไม่เคยเห็น
อ่า อ่า
ความรู้เนื้อรู้ตัวแบบสัมปชัญญะเนี่ยมันก็อาจจะแยกแยะอะไรไม่ได้ไม่ชัดเจน
อ่าใช่มันยังมันยังไม่ชัดเจน
ครับ
นะ
แต่พอวันปีผ่านไปหลายปีหลายปีมันมากเข้ามากเข้าเรา ไม่ได้ทอดทิ้งมันทั้งหมดถึงแม้ว่าชีวิตจะมีการเรียนการศึกษาการอะไรต่างๆแต่ว่าชีวิตประจำวันของการปฏิบัติมันก็มีของมันอยู่ในตัวอยู่
อ่า
มันก็ เอ่อ เริ่มสังเกตเห็นได้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า รู้เนื้อรู้ตัวในขั้นของสติที่มารู้ เอ่ออาการที่มีสติเป็นแบบนี้แต่ทีนี้อาการที่
อ่า
มีสัมปชัญญะด้วยเนี่ยมันมีอาการแบบไหนแล้วคล่องความคล่องตัวมันเป็นยังไงมันก็จะเริ่ม เออแยกแยะได้แต่ว่า ความสังเกตอะไรเสียมันก็ยังทิ้งความสังเกตไม่ได้แต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าตัวผมเองความสังเกตสังการเนี่ยมันมียังมีน้อยอยู่ นะครับยังมีน้อยแต่
ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องการสังเกตมันได้มาจากไหน ได้จากเหตุสองประการครับ
ครับ
หนึ่งคือได้มาจาก ปรโตโฆสะ
ครับ
ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตร สองได้จากประสบการณ์ตรง
ครับ
นะเช่นนึกกับรู้สึกต่างกันอย่างไรมีสติกับหลงลืมสติเป็นอย่างไร มีสติกับมีสัมปชัญญะต่างกันอย่างไรเนี่ยถ้าเขามีสังเกตตัวเนี้ยประสบการณ์ตรงตัวเนี้ยเขาก็จะรู้ได้
ครับ
เช่นเวลามีสติเขาจะรู้สึกในอาการท่าทางเฉยๆแต่เวลามีความรู้สึกตัวที่เป็นสัมปชัญญะเขาก็มาจะรู้ต่างกับที่รู้เฉยๆ
ครับ ครับ
นะที่เราเคยได้ฟังมาอาการท่าทางอย่างเนี้ยคืออะไรใช่ไหมรูปนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกตัวเขาก็จะมารู้รูปที่นั่ง ก็จะต่างกันแต่มีสติรู้ อาการท่าทางเฉยๆก็จะรู้ความต่างกันอันนี้ก็อาศัยการสังเกตนะฮะ
ครับ
เป็นเครื่องเปรียบเทียบ เปรียบเทียบว่ารู้กับไม่รู้ นึกกับรู้สึกนะรู้สึกกับรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องเปรียบเทียบของเขา และตรงที่ว่ามีสติกับหลงลืมสติเนี่ยกับมีสติสัมปชัญญะต่างกันอย่างไรเนี่ย ผมเคย เคยเห็นว่า บางทีมีความรู้สึกตัวแล้ว ที่กำลังกำลังเดิน หรือกำลังนั่ง แต่ต่อมาเนี่ย